คุณผู้ชมครับในช่วงสาระดีมีมาโชว์นะครับวันนี้เราอยู่กันนะครับในวันพฤหัสบดีและก็ใกล้แล้วที่เราจะได้หยุดยาวไปเจอคนที่คุณรักหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ของฝากถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนกำลังมองหาครับแต่ของฝากที่มีคุณค่าและก็จะทำให้ผู้รับนั้นสุขกายสุขใจไปด้วยนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่จะเป็นของที่อาจจะมี1ชิ้นบนโลกใบนี้หรือว่าจะเป็นของทำมืองาน handmade ต่างๆนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับทางด้านของสินค้า OTOP จังหวัดพิษณุโลกต้อนรับเทศกาลสงกรานต์วันหยุดยาววันนี้เราจะมาพูดคุยกับ2ท่านครับคุณสุมิตาโสพันตระกูลประธานเครือข่าย OTOP กับอีกหนึ่งท่านนะครับคุณสาวนีดีอินครับ OTOP trader พิษณุโลกทั้งสองท่านนั่งอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากับชุดสีม่วง นี่ถือว่าเป็นผ้าพื้นเมืองของจังหวัดพิษณุโลกถูกต้องไหมครับ
อันนี้เป็นผ้าทอของจังหวัดพิษณุโลกค่ะเขาเรียกว่าผ้าทอ
ลายดอกปีบนี่เลยสวยงามจริงๆนะครับทั้งสองท่านเลยก่อนอื่นเลยผมว่าเราคงจะต้องมาให้คุณผู้ชมเนี่ยทำความรู้จักกันสักนิดนึงสินค้าเนี่ยที่จริงมันมีการแบ่งประเภทมากมายวิสาหกิจชุมชนสินค้า
ลายดอกปีบ
OTOP OTOP เองก็มี1ดาวถึง5ดาว OTOP ยังคือยังไงครับสำหรับสินค้า OTOP เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมให้รู้จักกันสักนิดนึง
สินค้า OTOP ทั้งหมดมีทั้งหมด5ประเภทนะคะที่เราจัดเป็นประเภทก็คือมีอาหารแล้วก็
ครับ
ผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็จะมี
ครับผม
สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารแล้วก็
ครับ
เป็น พวกเครื่องดื่มแล้วก็สมุนไพรพวกสมุนไพรต่างๆค่ะ
ครับ อ๋อก็จะมีการแบ่งประเภทอย่างชัดเจนนี่คือสินค้า
ค่ะ
OTOP
ค่ะ
และเขามีการ แบ่งในเรื่องของเกรดด้วยไหมครับอย่างเช่นในเรื่องของดาวต่างๆตอนนี้ยังมีการแบ่งอยู่ไหม
ของเราจะมีการคัดสรรดาวนะคะเพื่อจะได้
ครับ
เป็นการตรวจสอบคุณภาพด้วยนะคะแล้วก็เป็นการปรับปรุงคุณภาพตัวเองด้วยค่ะก็จะมีการ2
ครับ
ปีต่อ1ครั้ง
ครับผมอย่างนี้เนี่ยผมก็คิดว่าใครที่มีสินค้าใครที่มีผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คงจะไม่ได้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับ OTOP มากมายการเข้ามาร่วมกับ OTOP เนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างฮะ
ขั้นตอนหลักๆก็คือว่ามีสินค้า ของตัวเองที่ตัวเองถนัดค่ะ
ครับ ครับผม
ตัวเองถนัดแบบไหนก็เอามา ลงทะเบียนคัดสรร
แสดงว่าสมมุติว่าผมเนี่ยชื่นชอบกับอาหาร ผมมีสินค้าที่ทำอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยหมี่ซั่วคุณผู้ชมครับหมี่ซั่วสักอย่างหนึ่งผมทำแบบอยากที่จะเอาเข้าไปใน
ค่ะ
OTOP ผมต้องเข้าไปติดต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนถูกต้องไหมครับ
ก็จะไปถ้าหากสะดวกที่สุดนะคะก็ไป แต่ละอำเภอก็จะมี
ครับ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอค่ะเข้าไปที่ว่าการอำเภอ
อืม ครับ
ของแต่ละอำเภอ
ครับผม
แล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแล เครือข่าย OTOP โดยตรง
ครับแล้วคุณภาพล่ะครับการคัดเกรดที่บอกว่ามีการแบ่งในเรื่องของคุณภาพต่างๆเนี่ยเขามีเกณฑ์ยังไงบ้างในการวัดเกรด
หลังจากที่เราเข้าไปสมัครแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะมีเอกสารนะคะเอกสารเตรียมให้พร้อม
ครับ ครับ
แล้วก็มีภาพสินค้า
ครับ
นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเอาง่ายๆว่าเอาบางทีเราคิดว่า อย่างประเภท เราทำก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรเป็นเงี้ยจริงๆแล้วคือน้ำสูตรค่ะสูตรที่เราทำเนี่ยค่ะก็เป็น
ครับ อืม ครับ
เอกลักษณ์ของเราหรือว่าสูตรลับของเราอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
ก็สามารถไปคุยพูดคุยได้ค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นประเภทผลิตภัณฑ์ทั้งหมดค่ะคือเราจะมีทั้งชวนชิมด้วยอะไรด้วยค่ะ
ครับ มีครบเลยนะครับพูดถึงทางด้านของ trader บ้างนะครับ trader เนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการกระจายสินค้าต่างๆหน้าที่ภาระที่เราดูแลในเรื่องของกลุ่มสินค้าต่างๆเนี่ยเราทำอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ เราก็ช่วยผู้ประกอบการแนะนำสินค้าเนาะผลิตภัณฑ์ packaging ค่ะเพื่อที่จะนำไปสู่แต่ละจังหวัดจังหวัดทั้งหมด
ครับ
77 จังหวัดค่ะ
แสดงว่าตัว trader เองเนี่ยก็มีการหาในเรื่องของตลาดให้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็นำสินค้าเหล่านี้ไปกระจาย
ถูกต้องค่ะ
ตามตลาดต่างๆอย่างนี้งานที่แบบว่าเป็นงานที่เราจะเห็นกันหลายๆงานที่เป็นงานอีเวนต์จัดโดมหรือว่าจะเป็นการนำผลิตภัณฑ์ภาคเหนือไปจัดแสดงในกรุงเทพมหานครตามงานต่างๆก็คือทางด้านของ
ใช่ค่ะ
trader ก็มีส่วน
มีส่วนร่วมค่ะช่วยหาค่ะใช่ค่ะ
ในการหาด้วย อ่ะเรามากลับมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของจังหวัดพิษณุโลกวันนี้เอามาโชว์กันเยอะเลยครับมีผลิตภัณฑ์หลากหลายแล้วก็ฝีไม้ลายมือของชาวจังหวัดพิษณุโลกครับคุณผู้ชมไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียวดูชิ้นนี้นะเดี๋ยวให้ทางด้านของประธานเครือข่าย OTOP ของเราได้แนะนำกันสักนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าของดีเอาเป็นแบบหมวดของอาหารก่อนแล้วกันสำหรับใครที่มองหาของฝากในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้มีอะไรบ้างครับจังหวัดพิษณุโลกของเรา
ค่ะ ก็ หลักๆนะคะของเรานี่
ครับ
ชื่อเสียงโด่งดังมากนั่นก็คือเป็นกล้วยตากของ
ครับผม
ทั้งจริงๆแล้วก็มีหลายอำเภอนะคะแต่หลักๆก็คือบางกระทุ่มนะคะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยสินค้าของเราเนี่ยค่ะกล้วยตากเนี่ยจริงๆแล้ว ระดับส่งนอกก็มีนะคะ
ครับ
ส่งต่างประเทศก็มีค่ะ
คือการส่งต่างประเทศเนี่ยเขาจะต้องมีการเขาเรียกว่าพัฒนาในเรื่องของแพคเกจจิ้งด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ให้มันดูมีความฟิวชั่นอะไรแบบนี้ขึ้นมา
คือ ส่วนมากจะเป็น5ดาวแล้วซึ่งจะมีมาตรฐานสินค้า
ครับ
ที่ทาง ต่างประเทศกำหนดด้วยค่ะว่าเราเขาจะได้มาตรฐานทั้งหมดแล้ว
ครับผม คือเป็นตัวชี้วัดไว้ด้วยนี่เลยอย่างที่ถืออยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือ natural banana
ค่ะ อันนี้เป็นกล้วยตากจิราภรณ์ได้
นี่ก็ถือว่า ครับผม
ห้าดาวหลายสมัยเลย
สินค้า5ดาวหลายสมัย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นของฝากที่เหมาะสมด้วยในเรื่องของแพ็กเกจนะครับในเรื่องของแบบการแปรรูปต่างๆจากกล้วยตากธรรมดาก็มีการแบบว่าเสริมเข้าไปในเรื่อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ของรสชาติต่างๆด้วย
รสชาติหลายรสชาติ
หลายรสชาติด้วยนะครับก็ส่วนใหญ่เลยของจังหวัดพิษณุโลกเองก็จะมีกล้วยตากเด่นๆมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของตัวนี้นะฮะหมี่ซั่ว
หมี่ซั่วเนี่ย ทางพิษณุโลกนี่นะคะ
ครับ
เป็นต้นตำรับนะคะจริงๆแล้ว มีหลายกลุ่มนะคะที่ ตั้งแต่รุ่น ปู่ย่าตาทวดมานะคะ
อื ม
บางกลุ่มเนี่ย120 ปี
ครับผม
ค่ะในการทำนะคะ
ก็คือสืบสานกันมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งเขาก็จะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละแบรนด์ด้วยของจังหวัดพิษณุโลกของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ หมี่ซั่วพิษณุโลกจะดังนะคะไม่ว่า
ครับ
ถึงแม้ว่าทางภาคใต้ก็อาจจะมีแต่ว่าของเราก็มีอัตลักษณ์ของเราซึ่ง
ครับ
ในการผลิตหมี่ซั่วเนี่ยค่ะแต่ละเครือข่ายเขาก็จะมีสูตรของเขาเองค่ะสูตรดั้งเดิม
อืม ต้องแอบถามว่าความดังและความไม่เหมือนกับจังหวัดอื่นภูมิภาคอื่นเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ตรงไหน
อย่างการลวกของหมี่ซั่วของเรานะคะของเราจะ
ครับ
คือ เนื้อเขาจะนุ่มแต่ว่านุ่มเหนียว
ครับ ครับผม
ค่ะ ค่ะนุ่มเหนียว
อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนของการลวกด้วย
ค่ะค่ะการลวกค่ะการลวก
อ๋อ
แต่ว่าของเราก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการลวกกันอะไรให้ซึ่งก็จะแล้วตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของหมี่ซั่วนี่ก็หลากหลายนะคะก็คือสามารถจะไปทำเป็น
ครับ ครับผม ครับ
ผัดกะเพราผัด อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถทำได้ทุกอย่าง
คือสามารถเอาไปแบบทำได้ทุกอย่างแทนเส้นสปาเกตตี้อะไรแบบ
ใช่ค่ะหลายรสชาติ
ใช่
นี้ก็สามารถทำได้
หลายรสชาติหลายรสชาติ
ซึ่งก็จะมีแบบเอกลักษณ์เฉพาะของจังหวัดพิษณุโลกเองที่จริงมีทุกๆภูมิภาคอะนะครับอ่ะมีอะไรอีกครับผมอยากแนะนำอะไรอีกทางฝั่งนู้นเห็นว่ามีของในเรื่องของของสวยๆงามๆมาจัดแสดงด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือผลิตภัณฑ์อะไรครับ
พิษณุโลกนะคะจะเป็น เมืองหลวงพ่อพระพุทธชินราชซึ่ง
ครับผม
ทางเราก็จะมีพระพุทธชินราชเป็นหลักนะคะแต่ทีนี้
ครับ
ตอนนี้ที่เราคิดก็คือว่าเราจะทำยังไงนอกจากพระพุทธชินราชแล้วเราก็เลยย่อวิหารพระพุทธชินราชขึ้นมา
คือยอดทางวิหารเลยครับคุณผู้ชมสวยงามแบบนี้
ค่ะค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะคะอันนี้ไม่ใช่ทั้งองค์นะคะไม่ได้เอามานำเสนอแต่ว่าอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ด้านหน้าที่เรา
ครับ ครับ
ทำ เป็นงานแบบหัตถศิลป์ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในลายที่เห็นนี่ก็คือการใช้ ฝีมือแล้วก็ปิดทองแท้ค่ะ
อ๋อนี่เลย
แล้วก็ส่วนภายในที่องค์พระวิหารหลวงพ่อชินราชไม่ว่าตรงรังผึ้งตรงอะไรในส่วนที่รายละเอียดนะคะของเราก็จะฉลุลายทั้งหมดค่ะ
อย่างนี้ก็คือความวิจิตรที่จริงกว่าจะได้ชิ้นงานนี้เนี่ยเราได้เคยลองไปสัมผัสกับคนในกลุ่มไหมครับว่าใช้ระยะเวลา
ก็คืออันนี้ค่ะที่เห็นเป็นเสาเนี่ยค่ะก็จะใหญ่ประมาณเท่าดินสอนะคะดินสอที่เราทำค่ะในส่วนที่เห็นลายพอดีด้านในอาจจะมองไม่ค่อยเห็นลายด้านในเนี่ยค่ะก็ที่เป็นลงรัก
ประมาณเท่าไหร่ ครับ
ปิดทองเนี่ยเป็นเสาค่ะที่ดำค่ะที่เคยเห็นในวิหารหลวงพ่อนี่ค่ะของเราก็
เป็นเสาวิหารต่างๆเนี่ยนะครับ คือเสมือนจริงเลยเรา
ใช่ค่ะเราย่อส่วนค่ะ
ย่อมาแบบนี้เลยนะครับ
แล้วก็ลายอะไรเราก็ต้องลงรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ
ก็สวยงามมากๆ
ในส่วนของไฟเนี่ยเราก็จะเชื่อมจากเสาขึ้นไปเพื่อจะโชว์ด้านบน
ใช่แล้วครับก็สวยงามนะครับพูดถึงเนี่ยหลายๆคนสงสัยแอบถามมาในแฟนเพจด้วยฉลอมแบบนี้มีการรวบรวมอะไรไว้บ้างแล้วก็มีการจำหน่ายในราคายังไงบ้างครับอย่างนี้
ค่ะ ค่ะน้อง
อันนี้ก็จะมีรวบรวมผลิตภัณฑ์ OTOP ของบ้านเรานะคะแต่ว่าเราจัดมาแบบว่าต้อนรับเทศกาลสงกรานต์สำหรับผู้ที่อยากจะซื้อไปฝากคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
อันนี้ก็จะราคาย่อมเยาค่ะ
ครับ
จะมีกล้วยตากธรรมชาติ แล้วก็จะมีกล้วยอบม้วน แล้วก็จะมีคุกกี้กล้วยตากด้วยค่ะราคานี้จะย่อมเยามากเลย350อยู่ในชะลอยใช่ค่ะ
ครับผม 350 อยู่แบบนี้เลยที่จริงอันนี้คือมีการขยับขนาดมาด้วยเดี๋ยวผม
ใช่ค่ะ มีด้วยค่ะ
แอบหยิบมาให้คุณผู้ชมได้เห็นก่อนนี่สีแดงแบบนี้ก็จะมีการขยับขนาดขึ้นมาครับคุณผู้ชมเป็นเซตของฝากเช่นเดียวกัน
ใช่เลยค่ะ ค่ะ
ในนี้ก็จะบรรจุอะไรบ้างครับ
ก็จะมีกล้วยตากธรรมชาติ กล้วยม้วน แล้วก็กล้วยเคลือบช็อกโกแลตค่ะ
ครับผมก็เอาไปฝากใครก็จะรู้เลยว่านี่คือของฝากจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับเขามีการเขียนฉลอมไว้ด้วยว่าฉลอมของขวัญปีใหม่ไทยในราคาเพียงแค่300กว่าบาทเท่านั้นเอง
จาก พิษณุโลกค่ะ ใช่ค่ะ
เงินเหล่านี้เราถือมีการจัดสรรปันส่วนให้กับคนในกลุ่มยังไงบ้างครับเวลาที่เราขายออกมาแล้ว
การที่ เรา จับกลุ่มกันเป็นเครือข่ายซึ่งพิษณุโลกนี่เกือบ500กลุ่มนะคะ
ครับผม 500กลุ่มนะครับ
ค่ะ ก็รายได้ทั้งหมดนะคะเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับ
อืม
สมาชิกเครือข่าย
ครับ
ซึ่งเรา ในจุดนี้เราก็ มองมุมมองนี่คือการหาตลาดให้สมาชิกเครือข่ายอยู่ได้ตลอดเวลาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็จะมีประจำอยู่ที่ปั๊มปตท.นะคะ
ครับ
สาขาอินโดจีนตรงข้ามหมู่บ้านชินลาภค่ะ
อืม อ๋อแถวๆนั้นเลย
ตรงนั้นค่ะก็จะมี ช่วงนี้จะทุกวันค่ะจะมีการจำหน่ายทุกวันก็จะมีสินค้า
ครับ
อย่างกล้วยอย่าง เป็นแบบแพ็ค 3 กล่อง100อะไรก็มีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมได้รับการตอบรับเป็นยังไงบ้างครับตรงนั้น
ดีมากค่ะเพราะว่าจะเป็นส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาแวะในการที่มาเติมน้ำมันหรือว่ามาแวะ
ดีมากเลย ครับ ซื้อของฝากกลับบ้านนะครับเอาไปฝากคนที่คุณรักกันในช่วงนี้
ซื้อของฝาก ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ โดยเฉพาะเส้นทางที่จะมุ่งไปสู่เชียงใหม่เชียงราย
ครับผมก็ได้รับการตอบรับที่ดีอย่างเงี้ยสมาชิก500กว่าคนนี้มีการดูแลกันอย่างทั่วถึงไหมครับ
ไม่ใช่500กว่าคน 500กว่ากลุ่มค่ะกลุ่มนึงบางกลุ่มก็อาจจะ10คนบางกลุ่มก็50คนบางกลุ่ม4
500กว่ากลุ่ม เป็นยังไงบ้างครับ ครับ
3 400ก็
ครับผม
ในส่วนนี้เราก็จะต้อง ทั้งหาตลาดด้วยแล้วก็ทั้งพัฒนามาตรฐานซึ่งโดยมาตรฐานอะไรเหล่านี้ค่ะพัฒนาโดยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดค่ะเป็นผู้ดูแลแล้วก็คอย
อืม ครับ
สนับสนุนในเรื่องวิชาการในเรื่องการออกตลาดการอะไรค่ะหลักๆแล้วค่ะได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ผมจะไม่พูดด้านหน้าเลยก็ไม่ได้เพราะว่าเอามาโชว์กันอยู่ตรงนี้แล้วพูดถึงผ้าไทยนิดนึงครับผ้าทอต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเราด้วยถูกต้องไหมครับที่เป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สินค้า OTOP ด้วย
ค่ะ
นะครับเรามีการส่งเสริมยังไงบ้างในเรื่องเกี่ยวกับผ้าไทยเดี๋ยวให้พี่พูดได้เลยครับ
ค่ะก็ผ้าไทยเนี่ย อำเภอชาติการจะเป็นหลักเลยนะคะแต่ว่าถามว่าอำเภออื่นมีไหมบางระกำก็มีนะคะของเราจะเป็นผ้าทอลายดอกปีบนะคะซึ่งก็
ครับผม อืม
ช่วงนี้จริงๆแล้วเนี่ยค่ะได้รับการสนับสนุนมากๆเพราะว่าของเราเนี่ยได้
ครับ
MOU กับทางวัฒนธรรมจังหวัดนะคะให้ใส่สวมเสื้อผ้า
อืม
เป็นผ้าลายดอกปีบ
ก็คือหน่วยงานราชการก็จะมีการแบบว่ามาสั่งจองกัน
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
นะล่วงหน้าแล้วก็ไปตัดเย็บสวมใส่กัน
ค่ะ
สุดท้ายครับเหลือเวลาอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้พี่ๆทั้งสองท่านเนี่ยฝากไปถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมสักนิดนึง
เพิ่มเติมอีกนิดนะคะพอดียังไม่ได้พูดถึง
ได้ครับ ดินไทย
ค่ะอันนี้จะเป็นดินไทยซึ่งเป็นชื่อเสียงของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
อ่ะ ครับ
ซึ่งคนที่ ศิลปินเป็นได้รับ เป็นตัวอย่างศิลปินระดับชาติเลยนะคะก็คือคุณนงลักษณ์คุณนงลักษณ์ทรัพย์เจริญค่ะ
ครับ ครับ
เป็น OTOP 5 ดาวของเรานะคะแล้วก็ เป็นศิลปินแห่งชาติค่ะ
ครับผมนี่ก็มีความสวยงามนะครับมีหลายขนาดเลย
ก็ ค่ะอันนี้ฝีมือปั้นมือทั้งหมดนะคะ
ปั้นมือนะครับเป็นงาน handmade ด้วยนะครับสวยงามจริงๆอ่ะสุดท้ายครับเชิญชวนคุณผู้ชมสักนิดนึงมาอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์
ค่ะด้วยปั้นดินไทยค่ะงานดินไทย
OTOP ของชาวพิษณุโลกครับ
ค่ะ ก็อยากจะขอ เชิญชวนทุกท่านนะคะถ้าหากว่า แวะมาไหว้หลวงพ่อชินราชแล้วก็ช่วยสนับสนุนแล้วก็อุดหนุนนะคะสินค้า OTOP ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ เราทำด้วยใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมเชิญชวนคุณสวนีเชิญครับ
ค่ะ ก็สามารถมาสอบถามสินค้าซื้อขายได้ที่ร้านพิริมาบ้านของฝากนะคะอยู่บ้านเลขที่4ถนนนเรศวรอำเภอเมืองค่ะก็ติดต่อมาได้ที่055 259 376ค่ะ
ครับผมมีแฟนเพจไหมครับให้ใครเข้าไปติดตาม
มีค่ะมีทั้ง เข้าที่แฟนเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ
ครับผม
ที่ว่าพีริมาบ้านของฝากค่ะ
พิริมา
พีริมาค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมครับสะกดให้คุณผู้ชมฟังสักนิดนึงเผื่อใครสนใจพิริมา
ใช่ค่ะ ค่ะจะอยู่
นะครับ อ๋อนี่เลยนะครับพิริมาเป็นตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว ก็สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ทางแฟนเพจนะครับก็จะเข้าไปแล้วก็สั่งจองสินค้ากันได้ช่วงนี้ก็หลายๆคนก็ใกล้จะหยุดยาวกันแล้วนะครับอย่าลืมครับฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับของฝากดีๆกับสินค้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
OTOP จังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับท่านแรกคุณสุมิตราโสพันตระกูลนะครับประธานเครือข่าย OTOP และก็อีกหนึ่งท่านคือคุณสาวนีดีอิน OTOP trader พิษณุโลกครับวันนี้รายการของเราสาระครบถ้วนนะครับคุณผู้ชมในช่วงของใกล้ๆวันหยุดยาวแบบนี้ด้วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวมแมสสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างซึ่งกันและกันห่างไกลโควิด -19 วันนี้เราทั้ง3คนพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ตอนเช้า